การแผ่เมตตาให้วิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี คุณเคยเห็นผีไหม ถ้าเคย คุณทำอย่างไร หนึ่ง ตกใจกลัววิ่งหนี สอง สวดมนต์ผิดๆถูกๆ เพื่อให้ผีกลัว สาม พยายามแผ่เมตตาให้เขา เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยได้ยินมาว่า การที่ผีมาปรากฏตัวให้เราเห็น ก็เพราะอยากจะขอส่วนบุญจากเรา ความคิดนี้เป็นไปได้นะ เพราะวิญญาณเหล่านี้ ตายไปแล้ว ไม่สามารถจะสร้างบุญสร้างบารมีได้แล้ว ไม่เหมือนตอนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ วิญญาณเหล่านี้มักเป็นวิญญาณที่เร่ร่อน เป็นสัมภเวสี หรือตายแล้วก็ไปสู่อบายภูมิ ได้รับความทุกข์ทรมาน ซึ่งบางคนก็อยู่มานานเป็นสิบปี ร้อยปี ยังไม่สามารถไปเกิดได้ เพราะเขายังไม่รู้จักทาง หรืออยากไป แต่บุญยังไม่พอ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขามาปรากฏตัวให้เราเห็น และหลายท่านเห็นวิญญาณก็ตกใจกลัว แต่ในทางกลับกัน เขามาเพื่อจะขอส่วนบุญจากเราเท่านั้นเอง เมื่อเขามาขอส่วนบุญแล้ว เราควรจะทำยังไงล่ะ หรือมีวิธีใดที่จะช่วยเขาได้ล่ะ ไม่ยากเลยครับ ขอเพียงคุณลดความกลัวลง และตั้งสติให้ดี ขั้นตอนต่อไป อย่างง่ายๆเลย ก็เริ่มจากการตั้งจิตให้แน่วแน่ แล้วแผ่เมตตาให้เขาไป การแผ่เมตตาก็เอาแบบที่คิดว่าตัวเองถนัด ข้อสำคัญตอนที่แผ่ต้องเป็นสมาธิ หมายถึงต้องดูลมหายใจให้เป็นปกติเสียก่อน แล้วค่อยแผ่ออกไป หากใจวอกแวก ยังตกใจกลัว หรือรีบแผ่ให้เขาไปไปซะ ก็จะไม่ได้ผลนะ แล้วอย่างนี้ต้องได้ฌานก่อนไหมถึงจะแผ่ได้ การที่ต้องตอบว่าต้องได้ฌานไหม ก็ต้องได้นะ ฌานหนึ่งไง แต่การได้ฌานหนึ่งนั้นทำได้กันทุกคน ไม่ยากอย่างที่เข้าใจ ฌานหนึ่งนั้นก็คือ การดูลมหายใจเป็นปกติ วางใจสบายๆ ดูว่าลมหายใจเข้าออก แบบไม่บังคับกระแสลม อันนี้ก็ฌานหนึ่งแล้ว แล้วจะพูดยังไงล่ะ คำแผ่เมตตาจริงๆแล้ว จะเอาแบบไหนก็ได้ แล้วแต่ถนัด จะเอาแบบสั้นหรือยาวก็ได้ แล้วแต่ แต่หลวงพ่อฤาษีท่านแนะนำให้เอาแบบสั้นและกระทัดรัด เพราะเหตุว่าท่านเคยเจอผีมาขอส่วนบุญ ขณะกำลังภาวนา ด้วยความที่นึกได้แต่บทอิมินา จึงแผ่ด้วยบทอิมินา ซึ่งยาวมาก หลวงพ่อแผ่ไม่ทัน ผีนั้นถูกจับไปลงโทษก่อน พอท่านพบกับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ในตอนเช้าท่านก็บอกว่า ไงพ่อคุณพ่ออิมินาคล่อง สวดอย่างนั้นผีจะได้กินหรอ ที่หลังผีมาแล้วก็ผีมันอยู่นานไม่ได้ บางทีก็หลบหน้าเขามานิดนึง ถ้ามานั่งใกล้เราทุกขเวทนาอย่างเปรตนี่ ไฟไหม้ทั้งตัว หอกดาบฟัน เวลาที่เราเจริญกรรมฐานอยู่ บุญของเรานี่สามารถจะช่วยให้เขามีความสุขได้ เพราะถ้ามานั่งข้างหน้าใกล้ๆเรานี่ ไฟจะดับ หอกดาบจะหลุดไป แต่ว่าจะอยู่นานไม่ได้ ต้องพูดให้เร็วเพราะเขาจะต้องไปรับโทษ เวลาอุทิศส่วนกุศลให้ว่าเป็นภาษาไทยชัดๆและให้สั้นที่สุด ให้บอกว่า บุญใดที่ฉันบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ผลบุญทั้งหมดนี้จะมีประโยชน์ความสุขแก่ฉันเพียงใด ขอเธอจงโมทนาบุญนั้น และรับผลเช่นเดียวกับฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สรุปก็คือ ถ้าคิดจะแผ่เมตตาให้พวกภพภูมิต่ำๆรับได้ ก็ให้ท่องสั้นๆและชัดเจนต่อเนื่องเพราะเขาไม่มีเวลารอ ผิดกับพวกภพภูมิสูงเช่นพรหมเทวดาที่ท่านสามารถรอได้ แบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านแนะนำไว้ ในหนังสือว่ามีประมาณนี้นะ บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน จะให้ประโยชน์กับข้าพเจ้ามากมายเพียงใด ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับประโยชน์เหมือนข้าพเจ้าเช่นกัน จงมาอนุโมทนาบุญของข้าพเจ้าด้วยเทอญสาธุ จะปรับเปลี่ยนแบบใกล้เคียงหรือระบุชื่อก็เป็นตัวอย่างเช่น อยากแผ่ให้ผู้ตายชื่อแดง ก็ว่าบุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอให้นายแดงจงได้รับเหมือนกับข้าพเจ้าเช่นกัน จงมาอนุโมทนาบุญนั้นด้วยเทอญสาธุ เพียงสั้นๆเท่านี้ก็ได้ผลแล้ว ไม่จำเป็นต้องยาวและเป็นภาษาบาลีหรอก หากเป็นภาษาบาลีก็ต้องรู้ความหมายด้วยนะ ไม่งั้นก็เหมือนเราท่องอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร ก็เลยส่งไปไม่ถึงเหมือนกัน ผีก็รับไม่ได้ ทุกวันนี้บางคนคิดว่าภาษาบาลีดีกว่า จริงๆได้เหมือนกันแต่สำคัญว่า คนส่งบุญนั้นรู้ความหมายหรือไม่ ถ้าท่องแบบไม่รู้ความหมายว่าอะไรก็ได้ผลน้อย สำหรับองค์ประกอบที่จะแผ่เมตตาได้ผล น่าจะประกอบด้วย หนึ่ง สมาธิ อย่างน้อยปฐมฌานหรือฌานหนึ่ง สอง ผู้ส่งต้องเข้าใจความหมายข้อความที่ส่งไป สาม เวลาที่ผู้รับสามารถรอได้ สี่ บุญบารมีของผู้ส่ง เป็นคนปฏิบัติได้ดีหรือไม่ แล้วถ้าเราอยากจะช่วยคนที่ตายไปแล้ว แต่ไม่ได้มาหาเราหรือมาหาเราไม่ได้ล่ะทำได้ไหม ทำได้สิ เพียงแต่คุณต้องเจริญสมาธิให้มากๆ หรือแม้แต่ถ้าเราบังเอิญ ได้ไปรับรู้ถึงวิญญาณใคร ถ้าได้พบเจ้ากรรมนายเวรของใคร แล้วเรามีจิตเมตตา คิดอยากช่วย ให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดี เราก็สามารถช่วยได้นะ หรือเราทราบจากข่าวว่า มีใครตายที่ไหน เมื่อไร อย่างไร เราอยากช่วยเขา เราก็ช่วยได้ เพียงแต่เราต้องเรียกเขาก่อน และลองพูดคุยกับเขาดู ให้เขารับรู้ คือสอนทำให้เขา สอนแบบที่ง่ายๆก่อน เช่น เรื่องบาปบุญ กฎแห่งกรรม ศีลห้า พรหมวิหารสี่ เรื่องการอนุโมทนาบุญ และที่สำคัญ คือชี้แนะเรื่องของภพภูมิ การเวียนว่ายตายเกิด เมื่อจิตเขายินดีแล้ว เราก็ให้อนุโมทนาบุญ และเราก็แผ่เมตตาตามไป เขาก็จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี การที่เรารู้เรื่องพวกนี้ แล้วพูดกับเขา จะช่วยให้เขาเข้าใจว่า เราสนใจเขา และอยากจะช่วยเขาจริงๆ เหมือนคนนั่นแหละ พอรู้ความเป็นไปมากๆ ไปสะกิดเรื่องบุญเรื่องบารมีเก่าๆ ก็จะทำให้เขานึกถึงแต่บุญ แล้วก็ได้ไปในที่ดีๆ เรื่องภพภูมิที่ดีนี่สำคัญนะ หากเราแผ่เมตตาและชี้แนะให้เขาไปในภพภูมิที่ดีได้ เราก็จะพลอยได้บุญตามเขาไปด้วย ฉะนั้น เวลาคนเราตายไปแล้วนี่ ไม่ต้องไปจองเวรอะไรเขาแล้ว ให้อภัยเขาอย่างเดียว พอเขาไปภพภูมิที่ดีแล้ว เราก็จะพลอยได้กุศลไปด้วยเท่านั้นแล วิธีเรียกคนที่อยากจะช่วย หนึ่ง รู้ชื่อเล่นชื่อจริง สอง รู้ว่าตายอย่างไร ตายเมื่อไร ตายที่ไหน สาม อายุเท่าไร มีคนอื่นๆเกี่ยวพันอย่างไร เช่น มีลูกไหม ภรรยาสามีมีไหม สี่ ประวัติคร่าวๆ ห้า ถ้ามีภาพถ่ายคนคนนั้นจะดีมาก สามารถสื่อสารได้ดีขึ้น หากเอาคนใกล้ชิดมาเรียกได้ ก็จะดีมาก เพราะเขาจะคอยตามคนนั้น หรือไม่ก็มีส่วนเกี่ยวพันกัน หากเราไปเรียก เราไม่เกี่ยวกับเขาเลย มันก็ยากมาก ยิ่งถ้าไม่รู้จักกันเลย นี่ก็ยากมากๆนะ การที่เราเห็น หรือรู้ว่าคนคนนั้น ชื่อนี้ หน้าตาแบบนี้ เพิ่งจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต หรือเสียชีวิตจากโรคร้ายก็ตาม แล้วเราตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้ โดยที่ผู้ตายไม่รู้จักกับเรามาก่อน เขาจะได้รับบุญอุทิศให้หรือไม่ และที่ถูกควรอธิษฐานอย่างไร ได้รับ ถึงไม่รู้จักชื่อ นามสกุล แค่นึกถึงผู้ตาย ให้มาอนุโมทนาเขาก็ได้รับแล้ว มีบ้างไหมที่แผ่เมตตาไปแล้วให้เขาอนุโมทนาบุญกับเราแล้วไม่ได้ผล มีนะ บางท่านนั้นขอให้นึกอนุโมทนาบุญกับท่าน นึกไม่ออก แต่ให้นึกถึงบุญของเขาเองกลับได้ผลดีก็มี การแผ่เมตตาส่วนใหญ่ เราบอกให้เขาอนุโมทนาบุญเรา ถ้าเป็นแบบนั้นลองทำอีกแบบดู คือให้เขานึกถึงบุญคุณของเขา ตัวอย่างดังนี้นะ ขอให้ท่านทั้งหลายนึกถึงบุญคุณที่ท่านได้ทำไว้ ท่านอาจจะเคยบวช เคยรักษาศีลอุโบสถ เมื่อครั้งอดีตชาติหลายภพชาติมาแล้ว ในทวีปต่างๆเช่น ชมพูทวีป ท่านจงนึกถึงบุญบารมีเก่าของท่านด้วยเทิน สาธุ แบบให้เขานึกถึงบุญเก่าของเขา อยากช่วยเขาเหมือนกันครับ ไม่ทราบว่าบุญจะถึงหรือเปล่าต้องทำอย่างไรบ้าง เท่าที่ทำได้คือ เรารู้จักใครก็ช่วยเรียกเขาและให้เขานึกถึงบุญ นึกถึงพระพุทธเจ้า หากเขาไม่อยู่ในอบายภูมิที่ลึกเกินไป ก็พอจะช่วยได้ หากสามารถเห็น หรือรับรู้ถึงเขาได้ ก็พอจะช่วยได้ดีขึ้น หากเป็นคนใกล้ชิดรู้จักกันหรือไม่เกี่ยวพันกันเมื่ออดีตชาติ ก็จะช่วยได้ง่ายครับ ถ้าเรามองไม่เห็นผี แต่ถ้าเราเข้าไปในที่ต่างๆแล้วแผ่ส่วนกุศลให้แก่ผีทั้งหลายในบริเวณนั้นๆ ไม่ทราบว่าพวกเขาจะได้รับหรือเปล่าครับ แล้วแต่นะครับ พวกที่เขาไม่รู้จักอนุโมทนาเขาก็รับไม่ได้ พวกที่ไม่รู้จักธรรมก็รับไม่ได้ พวกที่เคยเกี่ยวพันกับเราเมื่ออดีตชาติจะรับได้ดี อยากทำได้บ้างจังเลยครับอยากรู้ทุกข์ของเขาด้วยครับ กระผมเคยเดินผ่านป่าช้ามา ก็ยังไม่เคยเห็นเลยครับ เห็นจริงๆแค่ครั้งเดียว ตอนนั้นตอนแรก คิดว่าเป็นคน แต่พอถามเจ้าของบ้านเขาบอกว่าคืนนั้นห้องนั้นไม่มีใครมานอนด้วย ตอนที่เจอน่ะประมาณตีสองและเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำด้วยนะครับ ตอนที่เจอเธอ สงสัยว่าคนหรือผีเพราะนอนอยู่เป็นเดือนห้องติดกัน ก็ไม่มีใครมานอน เป็นห้องที่ไม่ได้ทำความสะอาดมาเป็นเดือนๆแล้วครับ และก็ไม่มีใครมานอน มาเจอเธอที่ประตูห้องที่ว่างเปล่า ตอนตีสองนะใส่ชุดดำ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ทุกวันนี้สงสัยอยู่ว่า เธอเป็นใคร แต่ใส่บาตรและอุทิศส่วนกุศลให้เธอไปแล้ว และจำได้ว่าอีกครั้งยังตอนเล็กๆอยู่ไปเที่ยวกับครอบครัว และช่วงที่กำลังข้ามถนนก็มีชายคนหนึ่งกระโดดลงจากรถบัสที่ประตูหน้า แต่ปรากฏว่าเขากระโดดอย่างไรไม่ทราบ ล้อหลังทับเขาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา ยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลยครับ ว่านี่แหละสัจธรรมความตายมาถึงเราได้เสมอ เพราะฉะนั้นจงทำให้ดีที่สุด ในขณะที่มีลมหายใจนะครับ เจอแบบนี้แสดงว่าคุณมีบุญอยู่มาก เขาถึงมาให้เห็น เพื่อที่จะได้ขอบุญจากเรา ก็คือเขามาเพื่อขอบุญนั่นเอง ต่อไปเห็นบ่อยๆ ก็จะชิน แล้วก็เป็นการฝึกจิตให้เข้มแข็งไปด้วย ได้บุญกุศลแบบที่เราไม่ต้องเสียตังค์ และได้เยอะด้วยนะครับ การบำเพ็ญบารมีแบบนี้ ไม่ได้เสียอะไร มีแต่จะทำให้บารมีของเรามากขึ้นเรื่อยๆ เราอย่าไปกลัวผีเลย นึกไว้ว่าเขาน่าสงสารดีกว่าไปกลัวเขา เมื่อจิตใจเข้มแข็งแบบไม่กลัวแล้ว ผีก็จะมาให้เห็นบ่อยขึ้นเอง แล้วเราก็จะได้สร้างกุศลแบบนี้เรื่อยไป โกยบุญแบบสบายๆ ที่หลายๆคนทำไม่ได้